ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไม่ต้องลุ้นยังไม่พร้อมที่มีลูก โต๋ไบร์ทคู่รักมาราธอน เปิดใจชีวิตหลังแต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้ใช้ชีวิตคู่กันมาสักพักแล้ว อย่างคู่รักโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร หลังจากได้แต่งงานกับผู้ประกาศข่าววิกพระรามสี่ อย่างไบร์ทพิชยทันจันทร์พุทธได้หกเดือนแล้ว ล่าสุดได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ถึงชีวิตความรักหลังแต่งงาน โดยเผยว่าหลังแต่งงานก็มีหลายอย่างที่เหมือนเดิมดีแต่เราชัดเจนมากขึ้น เดินทางด้วยกันแล้วปักหมุดจุดหมาย นี่แหละคือเป้าหมายของเรา เราเดินด้วยกันตลอดไป เหมือนเดิม คือเรายังคุยกันเยอะทุกวัน เหมือนเดิม กินข้าวด้วยกันเหมือนเดิม เราทำกันเหมือนเดิม มีความไม่เหมือนเดิมบางอย่าง ก็ต้องปรับตัว ผมก็ต้องเรียนรู้ ตอนนี้ผมมี skill ในการเปิดห้องที่ไม่ให้อีกคนหนึ่งตื่น เราเสร็จงานดึก เขาตื่นเช้า เราพยายามให้เขานอน ไม่ตื่น พอเขาตื่นง่าย ไม่อยากให้รบกวน อีกคนหนึ่งก็ต้องปรับตัว โตยอมรับตามตรงว่ายังไม่คิดเรื่องมีผู้สืบสกุล เพราะต่างฝ่ายต่างทำงานหนักกันทั้งคู่ ยังไม่มีเวลาให้กับตัวเอง หรือแม้แต่การไปเที่ยว ก็ยังไม่ได้ไป โตมองว่าการมีลูกก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอยากมีเวลาให้ตัวเราเองก่อน ถามว่าอยากมีลูกไหม ตอนนี้ยังไม่คิดถึงจุดนั้น เพราะการจะมีใครสักคนเข้ามา เราต้องพร้อมที่จะดูแลเขาให้ดี ส่วนคุณแม่ของโต ท่านก็เข้าใจ เคารพการตัดสินใจของเรา ส่วนเรือนหอตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว คาดว่ากลางปีหน้าก็เสร็จเข้าอยู่ได้แล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ